ผมเล่นเกมหาของมาก็หลายเกมนะ บางด่านจะมีอาการแบบปวดหัวปวดตาหาของไม่เจอสักทีอะ แต่เกมนี้ทำให้ผมนั่งไล่คลิกได้ทุกอย่างได้แบบไม่เบื่อเลยครับ นี่คือเกม Lost and Found Co นะครับผมเป็นช่วง demo นะ ไม่พูดเยอะละกัน ไปเราไปเล่นกันเลย เข้าเกมมาช่วงแรกก็จะเป็นการปูเนื้อเรื่องให้เรารู้จักตัวละครหลักกันสักนิดหนึ่งครับ แต่เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปูนะเนี่ย เป็ดย่างชัดๆ ได้เวลาไปทำงานแรกกัน งานแรกของเราจะเป็นคำขอจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ให้เราช่วยหาขนมให้เขาหน่อยครับ ด่านร้านมุมขนม โห นึกว่าบริการหาของจะเป็นเรื่องล้อเล่นซะอีก <laughs> น้องเคนตะนะฮะ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มาว่าผู้ว่าจ้างเหรอ คุยกันนิดนึงนะ ฝากเราคุยด้วยนะ เราเป็นดักกี้นะฮะ เคนตะบอกว่าให้หาขนมหลายอย่างเลย เหมยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่จะมีเวลามานั่งเล่นอย่างนี้นะ แต่มีเงินให้นะ เหมยถึงกับอึกกันเลยทีเดียว อยากได้เงินใช่ไหมล่ะ จะยกให้ถ้าหาของเจอเนาะ ก็ต้องใช้เงินนะ เหมือนบริษัทหาของเราดักกี้กับเหมยนี่ยังไม่ค่อยมีเงินด้วยนะครับ โอเค ไปหาของกัน เฮ้ มีบางอย่างขยับเป็นท่อเหรอครับ เทพธิดาเหมยบอกว่าสัมผัสถึงพลังงาน เฮ้ย ฝาท่อมันขยับได้จริงด้วยแฮะ อุ้ย เค้ก เค้กเด้งออกมา แต่สีมันซีดแฮะ สีขาวๆเหรอ วิญญาณต้องสาป ปลอมตัวมาด้วยเหรอเนี่ย เรียกว่าจูจูนะฮะ กินได้ไหมดักกี้ <laughs> เหมยถึงกับโวยวายเลยว่าเพิ่งพูดอยู่ว่าเป็นวิญญาณต้องสาป รีบจับใส่ขวด ให้ดูสีซีดๆแล้วก็ขยุกขยิก น่าจะมีจูจูอยู่ครับ โอ้โห หาของนี่ต้องมีจูจูอยู่ด้วยนะ แอบแปลงเป็นของด้วยนะฮะ เราจับใส่ขวดแล้ว โอเค มีระบบสอนเป็นเรื่องของคำใบ้นะครับ เอาจูจูที่จับได้มา เป็นคำใบ้นั่นเองนะครับ เหมือนว่ามนุษย์นกอยากจะดื่มมันมากเหมือนกันเหรอ วัตถุต้องสาปครับ จูจู กดไปปุ๊บ ดึงดูดความโชคร้าย แล้วก็เป็นใช้เพื่อหาคำใบ้เสริมนั่นเอง โอเค ตรงนี้ภารกิจครับ คำไหว้วานแรกตามหาขนมหายาก 6 ชิ้น แล้วก็เมื่อกี้มีงานรองอยู่ด้วย 6 ชิ้น มนุษย์นกก็อยากกิน กระป๋องสุดท้ายติดอยู่ เอ๊ะ มนุษย์นก ซูมออกหน่อยสิ มนุษย์นกตัวนี้หรือเปล่านะ มีตู้น้ำอยู่พอดี ฮั่นแน่ เจอละฮะชิ้นแรก นี่ไง งานรองมีปลุกเด็กเจอแมวดำ แมวดำ อันนี้แรคคูนเนาะ เอ๊ะ ทำไงอ่ะ รอรถละมั้ง จักรยาน กิ๊กกิ๊ก อันนี้ก็แรคคูนอีกตัวใช่ไหม แกล้งน้องได้ด้วย มีเป็ด <laughs> น่ารักมาก ยืนรอรถเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โห นี่การเล่นสมัยเด็กหรือเปล่านะ อ้าว แต่กดได้แค่สีเดียวแฮะ น้องอีกฝั่งหนึ่งเหมือนจะแพ้เลยนะฮะ บอล เอ้ย ไปแกล้งผู้ใหญ่ได้ไงเนี่ย <laughs> ดีนะกล่องไม่ได้ล้ม อุ้ย จิ้งจอกเต็มเลยแฮะ ปึ๊บ เอ้ย เอ้าไม่ใช่เนาะ เปิดกล่องได้ด้วย ลูกพีชตู้ นี่ไง จิ้มหมดทุกอย่าง ต้นไม้ เอ้ย นี่ปลดปล่อยพลัง อ้าว ไม่มี <laughs> แล้วมีเขียบเต่าด้วย โอ้ เด็กคนนี้นอนอยู่ แมวปลุกได้ไหม ไม่ได้ หอยทาก แมว ไม่ได้ เอ๊ะ งั้น นี่ไง เต็มหัวเลย ปลุกเด็กขี้เซาครับ ได้ไปอีกหนึ่งงานรองนะ โอ้ เหลืออีก3แน่ ก็จิ้มไปเรื่อยๆครับ พัดลมเปิดได้ไหม ไม่ได้ มีโดราเอมอนตรงนี้ด้วย ลูกกวาด ชึบชึบ เฮ้ย มีจากในกระเป๋าด้วย ต้องขยันคลิกเหมือนกันนะ อันที่2ครับ น่าจะต้องเลือก ผมพอเข้าใจแล้ว ตรงนี้ล่ะ จะหล่นแล้วทำไมไม่วางดีๆนะ เห อยู่ข้างบนข้างบน โอเค รู้เรื่อง คำใบ้แต่ละอันน่าจะช่วยได้นะฮะ จิ้มจิ้มดูหน่อยสิ แล้วนี่ขยุกขยิก เจอจูจูอีกหนึ่งตัวแล้วครับ อ๋อ โอเค สีมันจะซีดๆหน่อยเนาะ ฮึบ ปิดทีวีได้ไหม น้องหมาคุณย่า อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ รองเท้านึกว่าใช่ซะอีก น้องแมวจะกินเหรอ ตังงก อันนี้เทพเหมย มาช่วยกันหาเหมือนกันนะ สาวน้อยคนดังเพิ่งจะซื้อขวดสุดท้ายไปเหรอฮะ สาวน้อยคนดังเหรอ เฮ้ย คนนี้หรือเปล่า นี่ไง โอ้โห นั่งเล่นเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมเนี่ย ถ่ายโชะเชะ ลูกกวาดดวงดาวที่ว่ากันว่าให้พรวางขายเฉพาะเดือนนี้ ยายภูมิใจ เอามาโชว์ให้ทุกคนเห็น ยายเหรอ โชว์ตรงไหนแถวข้างหน้านี้ไม่เจอแฮะ ยายน่าจะยายคนนี้นะฮะ โชว์ตรงนี้ ไม่เจอ วางหน้าสุดเหรอ ไม่ใช่แฮะ เอ๊ะ ไหนดูคำใบ้หน่อยสิ ลองดูแถวคุณยายเลย เอ้า เรานึกว่าวางขายแบบข้างหน้าซะอีกนะฮะ แต่คุณ เอ้า โอ้โห เนียนซะด้วย เอาละเหลือสุดท้ายแล้วนะ ลูกกวาดนะฮะ หาจูจูอีกหนึ่ง มีแมวดำ แล้วก็ สัมผัสลี้ลับเหรอ ไหนนะ แมวดำอันนี้ไม่น่าใช่อะเนาะ เอ้ย ตัวนี้แน่เลย โอ้โห ตัวใหญ่ใหญ่ อันนี้คือแมวเหรอนี่ ปิกามอน เอ้า บ้านบึ้ม <chuckles> เป็นภาพให้ด้วยฮะ 01 แสดงว่าน่าจะมีเก็บอีกมั้ง เราเหลืออีก2นะ อยากจะหา2อันนี้ก่อนเนาะ งานรอง นี่คลิกได้ทุกอย่าง น้องทำอะไรอ่ะ ไม่รู้น้องทำอะไรเหมือนกันฮะ จิ้มจิ้มจิ้ม ทีวีก็ไม่ได้ เฮ้ย เข้าได้เหรอ โอ้ มืดจังเลย อย่ามัวแต่กลัวเปิดไฟได้แล้ว โอเค เปิดไฟตรงนี้เหรอ อุ้ย คนนั้นหายไป โอ้ ลี้ลับ เอาแล้วใครดูทีวีอะเมื่อกี้อะ อยู่แถวนี้นะ โอ้ โอ้ต้องมานั่งคลิกดูเรื่อยๆนะแต่ข้างในมีไหม เราเหลือขนมอีกอันหนึ่งนาฬิกาหุ่นปิดแอร์ เหมือนจะไม่มีในซองนี้ก็ไม่เจอแฮะ ไม่มีแฮะ เราอาจจะต้องหาจูจูอีกตัวหนึ่งมั้ง เผื่อจะได้คำใบ้นะ สีดำขยุกขยิก อันนี้คือ เมื่อกี้มันอะไรกัน เอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันเทพธิดาไม่น่าจะกลัวผีอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> เอ๊อันหนึ่งอยู่ไหนนะ ผมว่าน่าจะต้องหาจูจูก่อนละมั้งเฮ้ยอันนี้ปะโอ้โหเนียนจัดเลย เจอแล้วครับเดี๋ยวเราเอาไปดูคำใบ้สักนิดนึงตอนนี้เนี่ยโอเค งานรองเสร็จแล้วนะ ลูกกวาดดวงดาวให้พรได้ไหนคำใบ้ ถ้าคิดอะไรไม่ออกลองมองไปที่สายรุ้งเหรอ สายรุ้ง ไหนอะ ไล่ดูแล้วกันนะ ชึบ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  เฮ้ยโอ้โหสายรุ้งอยู่อ๋อปฏิทินก็เลยบอกว่าเดือนอย่างนี้ใช่ปะ เย้ เราได้ครบแล้วโหอะไรกันเนี่ยพวกพี่หาเจอหมดเลยเหรอ ขนมเป็นของโปรดนะ แม่ซื้อให้กับน้องสาว <laughs> ไม่ต้องเล่าให้ฟังทุกอย่างสุดยอดเลยเอานี่ไปเย้ได้เงินแล้วนะฮะ <laughs> ภารกิจสำเร็จ เรียบร้อย เข้าไปไหน โอ้นี่ไงให้น้องสาวจริงด้วยกำลังป่วยโอ้หายไวๆนะ ก็จบไปสำหรับภารกิจแรกนะครับ ถือว่าเพลินๆเลยครับสำหรับเกมนี้ใครที่อยากจะลองเล่นอยากลองจิ้มมีหลายด่านเลยลองโหลดใน Steam นะครับ